กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของสิบตำรวจโทหญิงท่านหนึ่งนะครับที่ทำร้ายสิบตรีนะครับซึ่งเป็นทหารรับใช้นะครับอยู่ในบ้านตัวเองนะครับเหตุเกิดที่ราชบุรีจนกลายเป็นข่าวโด่งดังนะครับออกรายการโหนกระแสผมจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นให้เพื่อนๆฟังง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับผมสิบตำรวจโทท่านนี้ผมให้ชื่อว่าเจนุชแล้วกันนะครับส่วนผู้เสียหายผมจะให้ชื่อว่าเอ เจนุชเนี่ยอ้างตัวนะครับว่าเป็นเมียสวนะครับมีเส้นมีสายฝากเอเข้าทำงานได้ในขณะนั้นเองนะครับเอเนี่ยทำงานอยู่ในร้านกาแฟแล้วก็รู้จักเจนุชนะครับนะหลังจากนั้นนะครับก็มีการตกลงเงื่อนไขขึ้นมานะครับว่าถ้าเอได้รับราชการทหารจริงๆต้องมาเป็นคนรับใช้ที่บ้านของเจนุชซึ่งเอเองก็ตบปากรับคำในส่วนนี้ไปนะครับไม่นานก็มีโทรศัพท์บอกให้เอนะครับไปกรอกใบสมัครเพื่อเป็นทหาร หลังจากกรอกใบสมัครได้ไม่นานนะครับเอก็เข้าไปเป็นทหารในโรงเรียนนะครับฝีมือช่างทหาร พอไปอยู่ในโรงเรียนฝีมือช่างทหารไม่นานนะครับก็มีการเข้าไปฝึกหลักสูตรทหารแล้วก็ติดยศเป็นสิบตรีนะครับพอทำงานได้ไม่นานก็มีหนังสือนะครับแจ้งมาบอกให้เอไปช่วยราชการหรือว่าไปเป็นทหารรับใช้อยู่ที่บ้านเจนุชนะครับหลังจากนั้นเอก็มาทำงานเป็นคนใช้อยู่ที่บ้านเจนุชเต็มระบบเต็มเวลานะครับนะทีนี้พอมาเป็นคนใช้ที่บ้านเจนุชเนี่ยเจนุชมีการนะครับเรียกรับเงิน สองแสน บาทเพื่อที่จะแลกกับการฝากครั้งนี้นะครับเอถึงขนาดต้องไปขายโน้ตบุ๊กกับมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อที่จะนำเงินมาจ่ายให้เจเอทีนี้นะครับเงินเดือนที่ได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็หักเข้าสหกรณ์นะครับแล้วเงินเดือนที่เหลือนะครับเอก็ต้องฝากไว้กับเจนุชเจนุชจะเป็นคนดูแลชีวิตเอเองนะครับนะไม่ว่าเอจะกินเอจะนอนเอจะใช้เจนุชจะเป็นคนดูแลเพราะเจนุชเป็นเจ้าของชีวิตของเอไปแล้วในตอนนี้นะครับนะทีนี้พอทำงานไปเรื่อยๆนะครับเจนุชก็เริ่มมีปัญหากับเอนะครับเนื่องจากมองว่าเอเนี่ยทำงานไม่ดีเหมือนมาอยู่แรกๆก็เลยเริ่มมีการลงโทษเอในแบบฉบับของเจนุชนะครับสมมุติว่านะครับเอพูดไม่เพราะเจนุชก็จะตบปากนะไม่มีคะไม่มีขาคือตบปากลั่นเลยนะครับนะบางครั้งเลือดกบปากหรือนะครับในกรณีที่ทำข้าวของเสียหายจะมีการหักเงินนะครับห้าร้อยบาทต่อหนึ่งชิ้นรวมถึงจะใช้ไม้แขวนตีนะครับเพื่อให้หลาบจำตีหลังนะครับจนเนื้อแตกเป็นริ้วๆนะครับนะหลังจากที่เจนุชนะครับลงโทษเอมาได้สักระยะหนึ่งนะวิธีการลงโทษก็รุนแรงขึ้นและก็ออกแนวโรคจิตนะครับสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆฟังอาจจะรู้สึกนะครับสงสารเออย่างจับใจแต่ผมก็ต้องนำเสนอนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นถึงความนะครับเหี้ยมโหดของเจนุช มนุษย์ไม่น่าจะทำกับมนุษย์ด้วยกันแบบนี้นะครับนะวิธีการของเขาก็คือในกรณีที่หนีบผมแล้วหนีบไม่ถูกใจนะครับเขาก็จะเอาที่หนีบผมนะครับหนีบมือเอนะครับนะจนกว่านะครับจะร้องขอความช่วยเหลือจนกว่าจะร้องขอชีวิตหรือบางครั้งนะครับในกรณีที่นะครับพูดไม่เพราะ ก็จะใช้ที่ช็อตไฟฟ้านะครับช็อตปากนะครับช็อตหน้านะครับในกรณีที่พูดแล้วไม่มีหางเสียงไม่มีขาไม่มีขาแต่ก่อนนะครับใช้มือตบหลังๆใช้ที่ช็อตนะครับช็อตตามปากช็อตตามหน้าหรือบางครั้งนะครับถ้าไม่พอใจหนักๆก็จะใช้สเปรย์ฉีดผมนะครับฉีดไปที่หัวแล้วก็ใช้ไฟจุด เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับใช้ไฟจุดหัวนะครับของเอจนทำให้ผมของเอเนี่ยหยิกแล้วก็สั้นจนมาถึงทุกวันนี้นะครับหรือบางครั้งนะครับในกรณีที่เอนะครับพูดเสียงดังหายใจเสียงดังนะครับเหมือนแสดงความไม่พอใจลักษณะแบบนี้ก็จะเอาไม้บรรทัดเหล็กนะครับตีไปที่สันจมูกนะครับหรือบางครั้งนะครับก็ใช้ไม้หน้าสามนะครับตีไปที่ลำตัวนะครับนะเวลาเกิดบาดแผลนะครับก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะครับราดไปตามบาดแผลนะครับนะปัจจุบันนี้นะครับหูเอได้ยินเพียงข้างเดียวเนื่องจากว่าถูกตบบ้องหูนะครับจนแก้วหูทะลุจนแก้วหูแตกนะครับเพราะว่าบางครั้งบางคราวเวลาเจนุชเรียกเอแล้วเอไม่หันตอบช้าก็จะถูกตบเข้าบริเวณบ้องหูนะครับบางครั้งเลือดออกตามรูหูกันเลยทีเดียวนี่ก็คือสิ่งที่เจนุชนะครับทำกับเอสิ่งที่มนุษย์นะครับทำกับมนุษย์คนหนึ่งเหมือนไม่ใช่มนุษย์ ทีนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันก็สะสมมาตลอดระยะเวลาสองปีนะครับ แต่ว่าเอเนี่ยไม่กล้าบอกใครนะครับเนื่องจากว่านะครับกลัวเกรงในอำนาจของเจนุชนะครับเจนุชอ้างเสมอนะครับว่าจะทำยังไงกับเอก็ได้รวมถึงนะครับเอมองว่าถ้าไปแจ้งความหรือว่าไปบอกคนอื่นนะครับกลัวว่าครอบครัวจะเดือดร้อน ทีนี้นะครับก่อนวันแม่นะครับเอเนี่ยก็เลยโทรไปหาครอบครัวนะครับติดต่อไปทางครอบครัวแล้วเหมือนเอเนี่ยจะสั่งเสียนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นเอนะครับมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายนะครับบอกกับพ่อกับแม่บอกกับเครือญาตินะครับว่ารักทุกคนดูแลตัวเองให้ดีทีนี้พ่อแม่นะครับเมื่อได้ยินข้อความแบบนี้เมื่อได้เห็นข้อความแบบนี้นะครับก็เลยรู้สึกนะครับสงสัยแล้วก็ตังหงิดใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมเอ๋ถึงมาพิมพ์อย่างนี้ มันแปลกๆยังไงอยู่วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับพ่อแม่ก็เลยเดินทางมาหาเอนะครับโดยไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับพอมาเจอสภาพเอนะครับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับถึงกับเข่าทรุดน้ำตาไหลนะครับลูกนะครับอยู่ในสภาพไม่เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับถูกทำร้ายร่างกายนะครับบาดแผลยับเยินนะครับนะพูดจาแทบจะไม่รู้เรื่องเนื่องจากว่าโดนทำร้ายร่างกายหนักนะครับนะพอพ่อแม่เอนะครับเห็นสภาพลูกเป็นแบบนี้นะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าเกรงกลัวในอำนาจของเจนุชนะครับก็เลยมีการเจรจากับเจนุชนะครับบอกว่าขอให้เอเนี่ยกลับบ้านเถอะนะไปอยู่กับพ่อกับแม่สงสารลูกตัวเองนะครับไม่อยากให้อยู่ในสภาพนี้ เจนุชก็เลยยื่นข้อเสนอนะครับให้นำเงินมา เจ็ดหมื่น บาทเพื่อที่จะมาไถ่ตัวเอออกจากบ้านเจนุชถึงขนาดนั้นเลยนะครับนะและที่สำคัญนะครับบอกให้เอเนี่ยไปลาออกจากข้าราชการทหารเพราะว่าตัวเองเป็นคนฝากเอก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะครับมีการไปลาออกจากราชการทหารหลังจากนั้นนะครับก็มีการนัดแนะกันในวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับเพื่อที่จะทำการจ่ายเงิน เจ็ดหมื่น บาทเป็นค่าไถ่ถอนตัวเอนะครับออกจากบ้านเจนุชโดยนัดกันที่ห้างบิ๊กซีนะครับนะปรากฏว่าเจนุชไม่พาตัวเอออกมานะครับนะจนในที่สุดครอบครัวของเอนะครับต้องไปร้องตำรวจต้องไปแจ้งตำรวจนะครับให้ไปไกล่เกลี่ยให้ไปเจรจาเอถึงได้ออกจากบ้านเจนุชมานะครับนะทีนี้นะครับพอเอกับครอบครัวออกมาจากจุดนั้นแล้วนะครับรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเนื่องจากว่าก่อนที่จะออกมานะครับมีการพูดข่มขู่มีการคุกคามอยู่ตลอดเวลานะครับทางครอบครัวก็เลยพาเอเนี่ยไปรายการโหนกระแสนะครับไปขอความช่วยเหลือจากพี่หนุ่มโหนกระแสนั่นเองนะครับนะทีนี้ในระหว่างที่จะดำเนินรายการนะครับพี่หนุ่มก็ถูกข่มขู่เช่นเดียวกันนะครับมีโทรศัพท์ลึกลับโทรมาบอกพี่หนุ่มว่าอย่ายุ่งเรื่องนี้ถ้าไม่อยากเดือดร้อน แต่สำหรับพี่หนุ่มแล้วนะครับการช่วยเหลือผู้คนในสังคมถือว่าเป็นงานเป็นหน้าที่ของเขาเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวอำนาจตรงนั้นนะครับนะพอนำเรื่องนี้มาเปิดเผยเท่านั้นนะครับผู้คนถึงได้รู้ถึงจิตใจอันเหี้ยมโหดของสิบตำรวจโทหญิงท่านนี้เมียสวท่านนี้นะครับใช้อำนาจในทางที่ผิดนะครับแสวงหาผลประโยชน์ฝากคนเข้าทำงานยังไม่พอเอาคนมารับใช้แถมยังเรียกรับเงินอีกเรียกว่ากินจบครบในเซตเดียวนะครับนะพอเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี้ก็ออกมาแก้ตัวแฮไม่ใช่ออกมาแก้ข่าวกันพันละวันนะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิบตำรวจโทหญิงท่านนี้นะครับ ไม่ได้เรียนจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจหรือไม่ได้ทำงานสายตรงมาในกรณีที่มารับราชการตำรวจแต่ว่านะครับอยู่ดีๆโผล่มาเป็นตำรวจและอายุตอนที่รับราชการตำรวจรู้สึกว่าจะเกินสามสิบห้าปีโดยปกติแล้วนะครับเขาห้ามเกินสามสิบห้าปีในการเข้ารับราชการตำรวจ ทีนี้นะครับ กรมตำรวจเองนะครับก็ออกมาแก้ข่าวบอกว่านะครับสิบตำรวจโทท่านนี้นะครับใช้วุฒินะครับที่มีความต้องการใช้วุฒิหายากนะครับในการสมัครเป็นตำรวจก็เลยได้รับข้อยกเว้นตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปพิจารณาเองนะครับนะมีการแก้ข่าวกันไม่เว้นแต่ละวันนะครับถึงเงื่อนไขการฝากรับราชการทหารหรือพูดถึงการนำทหารมารับใช้ในบ้านคนใหญ่คนโตนะครับมันก็เลยกลายเป็นกระแสสังคมจนในที่สุดนะครับในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเจนุชก็เข้ามอบตัวพร้อมให้ปากคำแล้วก็นำใบแพทย์โง่ๆนะครับมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งใบแพทย์นี้นะครับมันไม่ใช่ใบแพทย์ที่ระบุว่าเจนุชเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือว่าเป็นคนบ้าแต่เป็นเพียงใบแพทย์ที่แสดงอาการนะครับความบกพร่องทางจิตใจซึ่งเป็นการสอบถามจากปากผู้ป่วยแล้วนำมาเขียนเป็นใบแพทย์เหมือนเวลาเราไปขอใบแพทย์เวลาลางานไปบอกหมอว่าผมเป็นไข้หมอก็จะเขียนใบรับรองแพทย์ให้มันเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับก็เลยมีการตรวจสอบถึงที่มาที่ไปของใบแพทย์นี้อยู่ในขณะนี้เช่นเดียวกัน
และในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับได้มีการนับนำตัวสิบตำรวจโทหญิงท่านนี้นะครับ ไปส่งฟ้องที่ศาลนะครับนะและปรากฏว่าศาลไม่ให้ประกันตัวนะครับเนื่องจากว่าก่อคดีร้ายแรงนะครับนะ
เข้าข่ายการค้ามนุษย์รวมถึงนะครับนำอำนาจนำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับราชการนะครับไปแสวงหาผลประโยชน์และที่สำคัญนะครับมีการทำร้ายร่างกายนะครับจนทำให้ผู้อื่นนะครับได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและก็จิตใจนะครับเป็นการกระทำที่รุนแรงต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันศาลก็เลยไม่ให้ประกันตัวนะครับปัจจุบันนี้นะครับเจนุชหรือว่าสิบตำรวจโทนะครับที่เป็นเมียสวท่านหนึ่งนะครับได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำกลางราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสุดท้ายนี้อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม